จะช่วยเราต้องช่วยเขา
ครับผม
ใช่
นี่รถตั้งรถผม
เดี๋ยวเราไปช่วยกันกินไป
ถ้ารถผมอยู่ที่นี่
ออกมาแล้
ถ้าเราไม่ช่วยกันก็แบ่งกันทิ้งแดงคนละครึ่งขวดกันแล้วกันต่างคนต่างผายต่างคนต่างบอลต่างคนต่างเบียดเดี๋ยวก็แย่งผู้ใหญ่เทพพูดเพราะว่าสทออสกินกระทิงแดงไปแล้วเว้ยล่องน้ำแดงเทพธนากรเจอกับเพ็ชรทองคำเพ็ชรทองคำผายบนผายเบียดล่องน้ำน้ำเงินผายแรงแสงดีแล้วเว้ยเรือผู้พันเบิ้ลจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
คู่นี้มาดูเรือเสียเด่นบางชะนีเรือดีแถวย่านบ้านเดียวกันในเขตบางบานพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าเพ็ชรทองคำนั้นอยู่บางหักส่วนเรือดีเทพธนากรอยู่บางชะนีก่อนไปพายลุยแรงแรงมาซัดกันมากลางลำน้ำเจ้าพระยาดูสิว่าเพ็ชรทองคำสารวัตรสามารถจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นไม่พ้นสุขสายเลือดแห่งเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาเอาด้วยเพ็ชรทองคำตกที่นั่งลำบากเหมือนกันเพราะว่าเทพธนากรไม่รักความพยายามเทพธนากรไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาดูว่าเพ็ชรทองคำจะหนีออกไหมเพ็ชรทองคำจะหนีออกไหมเพ็ชรทองคำมีด้วยเพ็ชรทองคำมีด้วยเทพธนากรไล่บี้เทพธนากรไล่บี้ไหลเข้า เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย
เกือบ
ครับกรรมการยกธง น้ำเงินครับเพ็ชรทองคำเพชรทองคำชนะครับ เรียบร้อย
ครับก็สรุปว่าเพ็ชรทองคำชนะไปได้ทั้งสองเที่ยวครับก็จะขึ้นไปชิงชนะเลิศกับสุวรรณเลขาวีทีสปอร์ต
ครับ
ส่วนเทพธนากรครับก็จะไปชิงลำดับ 3-4 กับสุวรรณหงษ์
ในกลุ่
แสดงว่าเรือพักพวกเราจะออกโททัศน์แล้ว
โททัศน์
มของประเภทก.2
ใช่